สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับตั้มคนติดดินนะครับ เห็นแบบว่าหลายๆแบบว่าคอมเมนต์มากนะครับที่สอบถามผมเข้ามาว่าพี่ครับไม่มี สิบแปดออเดอร์หกไหมครับมันมี สิบห้าออเดอร์หกไหมครับผมไม่เห็นแบบว่าลงคลิปอะไรเลยอย่างนี้นะครับ คือทางร้านเรามีนะครับ แต่ว่าเราก็แบบว่าไม่ได้ค่อยว่าไม่ได้ถ่ายนะผมคือตัวนี้ผมไม่ได้ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอ่าสิบแปด นิ้วนะครับ เป็น สิบแปด นิ้วออเดอร์หกนะครับ ก็มาพร้อมหูจับคู่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีลายสกรีนอย่างนี้สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็สีทำมาละเอียดมากนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาจากไม้อัดภูเขานะครับ ตัวนี้เนาะไม้อัดภูเขาหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหน้าด้านในเดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ แต่ว่าผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดูข้างหลังก่อนแล้วแล้วผมจะบอกขนาดว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับก็เป็นแท็บ เอ เอส เราเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับพี่ๆน้องๆผมรองยางไว้นะครับ ตรงนี้นะเพื่อแบบว่ากันแรงกระแทกออกมานะครับ จะไม่ให้แท็บมันกระแทกนะ ไม่ใช่แบบว่าแฮกแฮกแฮกนะ อ่าเราเล่นเราเล่นนั่นแหละครับพี่ๆน้องๆนะ ก็ตัวนี้นะครับความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ ห้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับ ลึก แปดสิบ นะครับอู้ความลึกนี่ ลึกนะครับ ตัวนี้ แปดสิบ นะครับ เพราะว่ามันเป็นตู้หน้าปิดนะ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านใน อ่าพี่ๆน้องผมจะพักกล้องไว้นิดนึงนะ เดี๋ยวผมจะ อ่า เอาหงายหน้ามันขึ้นมาให้พี่ๆน้องได้ดูนะครับ ตัวนี้นะ อ่าพี่ๆน้องผมก็ทำการ อ่าพลิกหน้ามันขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่ๆน้องเดี๋ยวผมจะมา อ่า พาพี่ๆน้องมาดูด้านในนะครับอุ้ยมันมืดเนาะ ตรงนั้นผมก็ยิงพรมไว้นะครับ ตรงนั้นนะ ตรงนั้นยิงพรมเพื่อซับแรงกระแทกนะครับ ที่มันจะออกมาจะทำให้ดอกมันนุ่มแล้วก็เดินทางได้ไกลนะครับ เพราะตอนนี้ก็คือ เราต้องต้องยิงตรงนี้ไว้แล้วก็ปิดตรงหูตรงนี้ด้วยนะครับ กันเสียงสะท้อนนะครับ เพราะว่าหน้า อ่า หน้าตู้มีขนาดที่ลึกลงไปแล้วก็พอร์ตลมด้านล่างสองพอร์ตอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อให้พี่ๆน้องซื้อตู้เปล่าไปจากทางร้านเราก็มีสายให้นะครับ ตรงนี้นะมีสายนะครับ พี่ๆน้องนะเนี่ย มีสายให้เลยนะครับ วันนี้เป็นดอกที่คุณลูกค้าส่งมาให้ทางร้านเราประกอบนะครับพี่ๆน้องๆนะ ดอกที่คุณลูกค้าไซส์ก็จะเป็นดอกตัวนี้เลยนะครับ อ่า ก็จะจะเป็นเจ้าดอก อ่า เป็นดอกของกิฟนะครับ ตัวนี้นะ เป็นดอกของกิฟนะ อ่า อยู่ที่ อ่า พันสองร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็รหัสดอกเขาเนาะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ รหัสดอกเขาอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่แบบว่าแม่เหล็กหนามากนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะไว้สีมั้งครับ ประมาณไว้สีนั่นแหละพี่ๆน้องๆนะ อ่า ผมก็จะต้องใส่ดอกด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ ตู้นะมีนะครับมีพร้อมขายนะครับพี่ๆน้องๆนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเห็นแบบว่าสอบถามผมมาเห็นไม่เห็นมีเลยไม่เห็นถ่ายลงอะไรอย่างนี้นะครับก็ตัวนี้คือว่าแบบว่าสวยมากนะครับที่ใครที่แบบว่าเล่นอ่าเสียงแบบว่า สิบแปดออเดอร์หกนะครับผมก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่แบบว่าชอบพวกออเดอร์หกนะครับเพราะว่าเสียงการอ่าการเดินทางของเสียงมันจะ ยิ่งไกลนะครับยิ่งดอกแรงยิ่งดอกที่มีวัตต์เยอะๆยิ่งแบบว่าเดินทางได้ไกลนะข้ามได้หลายหมู่บ้านเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโทนเสียงแบบว่ามันจะเป็นเบสลูกโตที่พุ่งแล้วก็เดินทางได้ไกลนะครับมันจะไม่ได้แบบว่ากระจายเหมือนพวก บี พันนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้มันเป็นเบสที่แบบว่าเดินทางตรงนะครับตัวนี้ เสียงนี่โอโอเคเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมลูกยางที่สวยแบบนี้เลยนะครับก็มีแบบนี้สวยงามนะครับสีที่เราใช้ก็เป็นสีอุตสาหกรรมสีอะมิโนอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ก็ หูจับคู่นะครับอยู่ด้านล่างนะครับ นั่นแหละครับด้านข้าง ก็ตรงนี้เราก็ปิดตรงนี้ไว้ตรงนี้ก็รับแรงกระแทกที่เสียงมันจะไม่ให้แบบว่ามันอ่า เสียงขึ้นเสียงที่แบบว่ามันจะออกมานะไม่ให้เสียง ที่แบบว่ามันจะหลุดออกมาไม่ให้มันแบบว่ากระแทกหน้าดอกเกินไปนะครับก็จะทำการตรงนี้ซับไว้นะครับซับไว้ซับไว้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เสียงมันมีความนุ่มขึ้นจะไม่ให้เสียงมันแบบที่ออกมาเสียงแบบว่ากระด้างเกินไปนะครับก็จะทำไว้ซับไว้อย่างนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าแบรนด์อื่นเขาทำกันอย่างที่เราทำไหมแต่ว่าตรงนี้เราทำที่ว่าก่อนที่เราจะปล่อยถึงมือคุณลูกค้ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็เก็บให้หมดตรงนี้นะครับ มาพี่ๆน้องผมต้องขออนุญาตแบบว่าไปใส่ก่อนนะ ใส่ดอกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆน้องเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ให้พี่น้องได้ดูด้วยนะ นี่นะครับก็ใส่ดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องๆนะ นี่เลยสวยงามครับคู่หนึ่งเลยนะครับตัวนี้ที่จะจัดส่งคุณลูกค้านะตัวนี้ก็ปลายทางอยู่ที่มุกดาหารนะครับตัวนี้นะปลายทางอยู่ที่มุกดาหารก็รอรับของได้เลยนะครับเราจะต้องเทสเสียงอะไรต่างๆก่อนที่เราจะปล่อยถึงมือคุณลูกค้านะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราก็จะเก็บให้เลยนะครับตรงนี้นะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็คือยังไม่ได้ยิงนะครับตรงนี้นะยังไม่ยิงพรุ่งนี้ผมจะมาต่อนะผมจะมาต่อพรุ่งนี้วันนี้หมดเวลาแล้วเฮ้ยต้องกลับบ้านแล้วสินี่นะครับก็มีอันนี้ด้วยนะครับก็มีไม้อ่าตรงนี้ด้วยคืออย่างที่ผมบอกว่าเป็นมันเป็นตู้ออเดอร์หกเป็นตู้ที่แบบว่าเบสที่เดินทางได้ไกลมากนะครับแต่ก็จะไม่กระจายเหมือนพวก วี พันนะครับมันก็จะไม่ควบคุมนะแบบนี้เขาก็เอาเอาอ่าชอบเล่นอยู่กับ พวกอ่าขึ้นรถแห่อะไรพวกนี้นะครับ พวกเทอร์โบ พวกอะไรพวกนี้นะ พวกเทอร์โบ พวก บี วี พวกอันตาหำนะ พวกออเดอร์หกก็ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ขึ้นรถแห่นะ เพราะว่าเบสมันดังดังดีดังได้ไกลด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็มีไม้ด้วยนะ ไม้ที่ปิดหน้ามันนะ ก็มีตะแกรงให้สวยๆนะครับ พี่ๆน้องๆอ่ะขออนุญาตแบบว่ากลับบ้านก่อนนะ ไว้คลิปหน้าก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าผมจะพาพี่ๆน้องๆไปดูอะไร คือตู้ที่แบรนด์อื่นมีค่ายอื่นมีเราก็มีนะครับแค่แบบว่าเราไม่ได้แบบว่าให้พี่ๆน้องได้ดูเฉยๆเฉยๆแค่แค่นั้นแหละครับ <laughs> เอาพี่ๆน้องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ